มหาเก้าเล่าเรื่อง ทุกเรื่องที่มหาเก้ารู้ ท่านก็จะรู้ด้วย เชิญครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ มหาเก้าเล่าเรื่องจะพาท่านผู้ชมไปกราบสักการบูชา พระพุทธชยันตีมหามุนีบพิตร ที่ประดิษฐานอยู่ณวัดเหนือตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ด เชิญครับ พระพุทธชยันตี มหามุนีบพิตร พระพุทธชยันตีมาจากคำว่าชยะ คือชัยชนะอันหมายถึงชัยชนะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่มีต่อหมู่มารและกิเลสทั้งปวงอย่างสิ้นเชิง ทำให้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบังเกิดขึ้นในโลก พุทธชยันตีจึงมีความหมายว่าเป็นการตรัสรู้และการบังเกิดขึ้นขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วย ในปัจจุบัน พุทธชยันตียังถูกตีความในความหมายถึงชัยชนะของ พระพุทธศาสนาและชาวพุทธด้วย เช่นการได้รับเอกราช และการมีสิทธิ์ในการประกอบพิธีกรรมทางศาสนาเป็นครั้งแรกของชาวพุทธในประเทศศรีลังกา การฉลองปีใหม่ชาวพุทธโดยไม่มีเหล้าสุรายาเสพติดสิ่งมึนเมาทั่วประเทศศรีลังกา การเอาชนะสิ่งเลวร้ายในสังคม จนทำให้ประเทศศรีลังกามีสถิติการอาชญากรรมที่ต่ำมาก ความหมายของพุทธชยันตี เป็นชื่อเรียกงานเฉลิมฉลองหรือพิธีบูชาสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เนื่องในวาระแห่งการตรัสรู้ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งตรงกับวันวิสาขบูชาในประเทศไทยนั่นเอง พุทธชยันตีนี้เป็นที่รู้จักกันดีของชาวพุทธนานาชาติอย่างประเทศศรีลังกา อินเดีย พม่า และไทยเป็นต้น สำหรับพระพุทธชยันตีมหามุนีบพิตรที่ประดิษฐานอยู่ที่วัดเหนือนั้น ได้สร้างขึ้นเพื่อเฉลิมฉลองการตรัสรู้ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สองพันหกร้อย ปี เมื่อปีพศ สองพันห้าร้อย ห้าสิบห้า ครับ ขอบคุณทุกแรงใจที่ติดตามชม พบกันในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ